ทำไม Essence ต้องมาก่อนโลโก้ ลองคิดดูค่ะ ทำไมบางแบรนด์จำง่ายตั้งแต่แรกเห็น ทั้งที่โลโก้ไม่ได้ซับซ้อน ทำไมบางแบรนด์ขายดีทั้งที่ดีไซน์ก็เรียบมาก และทำไมที่แบรนด์จำนวนมากเลยค่ะ ดูดีแต่กลับไม่น่าจำ ทั้งที่ลงทุนกับดีไซน์ไปมหาศาล ความจริงแล้วค่ะ โลโก้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของแบรนด์ค่ะ Essence ต่างหากคือหัวใจที่มาก่อนภาพใด ๆ เสมอ Essence คือความรู้สึกหนึ่งเดียวค่ะ ที่อยากให้ลูกค้ารับรู้ตั้งแต่เจอแบรนด์ และที่สำคัญค่ะ เป็นเข็มทิศที่ทำให้แบรนด์ไม่หลงทางในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนไว สัปดาห์นี้ค่ะเราจะพาไปดูตัวอย่างจาก Innocent Drink แบรนด์ที่ใช้ Essence เดียวนำทางสินค้าทุกขวด ภาษาทุกคำและภาพลักษณ์ทั้งหมด ถ้าอยากรู้ว่าทำไม Essence ถึงเปลี่ยนอนาคตของแบรนด์ได้ หรืออยากรู้วิธีเขียน Essence ของแบรนด์ตัวเองในหนึ่งบรรทัด อย่าพลาดซีรีส์นี้ทั้งสัปดาห์ เพราะถ้า Essence ชัด แบรนด์จะพูดชัด ออกแบบชัด และจำง่ายอย่างเป็นธรรมชาติ มาเริ่มวันนี้ที่ 527 Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง โลโก้คือใบหน้า Essence คือหัวใจของแบรนด์ ทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ